สวัสดีครับ ผมคุณ nucastper เรามาอยู่กันใน Backpack Battle เป็น EP ที่ 18 แล้วนะครับ ก็ มีไลฟ์ไปล่าสุดอาจจะก็อธิบายอะไรไปหลายอย่างเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้จะมาเล่นเป็น combo อะไรสักอย่างให้ดู ซึ่งเดี๋ยวไปเจอในเกมเหมือนเดิม ก็เรามาเล่นเป็นคลาส Berserker ก่อนก็น้องเขาเซ็กซี่มากผมเปลี่ยนชุดให้ละ ส่วนไอ้ mage ไฟ ชุดเขาผมมันเท่อยู่แล้วนะ ผมก็ซื้อมาแบบเต็มสูบแล้ว เหลือแต่ Berserker เนี่ยที่ซื้อแค่ชุด เราควรจะ เปลี่ยนเป็นขวานไหม100ผมชอบทรงผมสีทองมากกว่า ขวานแล้วกันนะ มาซื้อของอะไรตอนนี้วะเนี่ย ไปลุยเลยครับ เริ่มมาถึงดูเหมือนเราจะได้เล่นเกาะตัวนี้ก่อน อาวุธเนี่ย กระทะเหรอ กระทะมันลดราคาอยู่อ่ะ เราต้องซื้อไปก่อนนะครับ โอเค เราซื้อทุกอย่างเลยครับ ที่มีให้หน้าแรก ผมว่าเราไม่น่าแพ้ โอเค เราไม่น่าแพ้ละเพราะเรามีอาวุธสองอย่าง ส่วนเขามีอย่างเดียวเนาะ เล่น Berserker เหมือนกัน Berserker ที่กำลังฮอตเลยนะ แต่ผมชุดเท่กว่าเขาดิแล้วก็มีขวานด้วย เกี่ยวไหมเนี่ย เขาเข้า Battle Rage ผมยังไม่ได้เข้า มันจะมีสถานะ Battle Rage นะครับ ก็คือเป็นสถานะพิเศษของตัว Berserker ก็คือถ้าเกิดลดเลือดลดเกินกว่า 50%ถึง 50%เมื่อไหร่มันจะเข้าสู่สถานะ Battle Rage มันก็จะมีพวกพลัง support Battle Rage อยู่นะ อย่างเช่นกระเป๋า ก็สถานะ Battle Rage 5 วิ ระหว่างนั้นเนี่ยของที่อยู่ในกระเป๋าจะ trigger 30%แล้วเราก็จะรับ damage ลดลงถึง 20%เลยนะ ก็โหดเลย เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะเราจะต้องเล่นฝั่งนี้ เพราะว่าเราจะต้องได้ความสามารถของตัวนี้ แต่กล้วยเราจะเล่นยังไง กล้วยลดอยู่ด้วยดิ เราต้องการกระเป๋า ไม่มี มีดลด กระเป๋าจ๋ามาพอดี ถ้ากระเป๋ามาอย่างนี้เราก็ ชิลไป แล้วก็มีดอีกอันหนึ่ง แบบนี้ ลุยตาสองเราคงไม่แพ้เหมือนเดิมอ่ะ เพราะว่ากระทะเราอัปเกรดมาแล้ว เรามีโล่ที่อัปเกรดแล้ว โอเค เรายังมี Battle Rage นะทำให้ของในนี้แม่งเพิ่มขึ้นอีก เราเข้าสู่สนาม Battle Rage แล้วชนะไปครับ ทีนี้เนี่ย เราจะเล่นค้อนไหมโอ้โห ใช้ stamina หนักมากเลยนะค้อนอะ ข้อดีของค้อนคือช่วงแรกแบกได้ดีมากเลย เราไม่เอากระทะละ ลองดูลองดู เราจะต้องลองอะไรที่เราแบบ อยากจะลองนะครับ หาวิธีจัดก่อนนะ ปึ๊บ ปึ๊บ แต่ตอนนี้เราจะใช้ไฮนะครับ เราต้องการของเพิ่ม stamina อย่างกล้วย ซึ่ง ยังไม่ได้เพราะว่าตังค์ได้นี่หว่าเรากล้วยมาอีกอันเลยครับเพราะว่า เราต้องการนะครับเราต้องการ อ๋อกล้วยกับกล้วยไม่ได้แป๊บนึงนะเราต้องวางนี้ เราต้องการ stamina เยอะๆเพื่อจะมาเพิ่มให้เจ้าค้อนเนี่ยแหละ ถ้าเกิดเราไม่หมด stamina ก่อนเราจะชนะอีกไปอีกตาสองตาเขาเปลี่ยนเป็นจีบีนะน่ารักมากเลยจีบีเขา เฮ้ยดู stamina เราเล่นพออยู่นะพอค้อนมันก็ cooldown ต้อง2 วิ ทุบทีหนักไว้เห็นปะ ทุบอย่างหนักเลย เดี๋ยวเราหาวิธีจัดกระเป๋าใหม่ก่อนโอ้มาแล้ว ค้อนเนี่ย มันสามารถจะตีพวก ชุดเกราะได้นะครับเห็นปะมันเชื่อมกับถุงมือมันจะกลายเป็นถุงมือ dragon มังกี้ดี dragon ผมต้องการให้กล้วยอะเร็วๆเว้ยตอนเข้าสู่สนาม Battle Rage เอากล้วย อย่างอื่นไม่เอานะ ถ้าจะเอาถุงมือแปลว่าเราจะต้องมีสล็อตเพิ่มซึ่งมันมาแล้ว ดีเลยครับ แล้วเดี๋ยวเอาหมวกเพิ่มแล้วกันเนาะเอ้ยถุงมือพิษดีกว่ามั้ง โอเคปะ ลุย กล้วยเราจะได้ใช้เร่งตอนที่มันเลื่อนเราต่ำกว่า 50% กำลังจะต่ำกว่าละ โอ้โหเราไม่เข้าเขาเลยเนี่ยกล้วยสู้ๆเรายังสู้ได้อยู่นะไม่ใช่ว่าเราสู้ไม่ได้นะเพราะกล้วยผม รี cooldown เร็วขึ้น เฮ้ยโอ้โหแต่ก็ไม่ไหวว่ะไม่ไหวเว้ย เขาฮิวแล้วเขาอาวุธเขาก็หนักอยู่ไม่ได้ว่าอ่อนๆนะครับ ถุงมือมาแล้ว ถุงมือช่วยเร่งตอน Battle Rage ควรจะใส่ให้อยู่ระหว่างกล้วย กับค้อน กล้วยกับกล้วยเหรอบ้านะกล้วยกับค้อนสิ โอ้แบบนี้ ต้องให้มันอยู่ใน Battle Rage ด้วยอ่ะ กล้วยอ่ะ หาวิธีจัดก่อน อย่างนี้เหรอไม่ได้ ถ้าเกิดอย่างเงี้ย กล้วยอยู่ฝั่งนู้น ก็ไม่เป็นไรมั้ง <laughs> อย่าคิดมากไอ้เจ้านี่ก็จะตีได้เหมือนกัน กลายเป็นชุด ก็เอาเลยแล้วกันเนาะ อ้าวอ๋ออย่างนี้ได้แต่ต้องเอาดาบออกก่อน เอาดาบออกก่อนก็ได้เพราะดาบดูไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ตอนนี้ จริงๆแล้วค้อนผมเริ่มไม่ได้อยากใช้เท่าไหร่แล้วอะ โอเคขวานมาว่ะเราต้องเล่นขวานนะครับ ของดีของอาชีพนี้เลยคือขวาน เราสามารถขายเล่นได้เลยนะ4 5เราต้องขายดาบด้วย6 7เปลืองไปเปล่าวะ งั้นเอางี้ผมขายกล้วยแล้วกัน เพราะเราไม่ต้องใช้แล้วไงเอ้ยลืมไปขายค้อนได้นี่หว่า โอเค ของดีของ Berserker เลยคือเนี่ยแหละ ขวานเนี่ยแหละ โอ้ไม่ได้อย่างนี้จะดีกว่า อย่างนี้แล้วก็เอามีดมาหนึ่งอันเดี๋ยวค่อยจัดใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร เจ้านี่เหรอเจ้านี่2 บาทอ่ะเอานี่ดีกว่าโอเคมาลุยครับขวานไม่ค่อยแพ้ใครอยู่แล้วช่วงต้นเกมนะ เราจะกลายเป็นสายขวานแล้วทีนี้เพราะเราได้ขวานก่อน ขวานมันข้อดีมันคืออะไรครับผมลืมเล่านะ damage เนี่ยมันเริ่มต้นรู้สึกจะ 4 7 4 ถึง 7 stamina cost 1.4 accessory 85 cooldown 1.5 ทุกครั้งที่ตีจะเพิ่ม damage 1ดีไหม ก็ดีนะเนี่ยนี่กลายเป็น69ละ เร่งความเร็วให้เขาไป เนี่ย81ละ อุ๊ยแพ้ว่าแต่ดันแพ้ก่อนเจอทะลวงเกาะ ไม่เป็นไร แปลงร่างไป เดี๋ยวเราจะเพิ่มความเร็วอีก ผมจะเพิ่มความเร็วอีกครับ ไอ้เจ้านี่เดี๋ยวค่อย เราจะเพิ่มความเร็วให้ขวานไปก่อนให้มันตีเร็วที่สุดที่จะทำได้ เราถึงจะชนะนะครับคนนี้เขาไม่ได้เล่นตัวดาว อ่ะเราเร่งความเร็วให้ขวานไปเรื่อยๆ เรามีเกาะเพิ่มมาอยู่นะครับ โอเคชนะไปอุ้ยเหลือหัวใจแค่3เองเหรอเศร้าจัง เจ้านี่ลด ไปเพิ่มให้ได้ด้วย งั้นเราเล่นก่อน เดี๋ยวมันจะกลายเป็นถุงมือที่เพิ่มโจมตี 20% แต่ความเร็วลดลง 10% เราผมจะรีโลหาช่องโอเคได้ช่องละ เพื่อเอามาทำเป็นถุงมือพิษ เอ้ยไม่ให้ถุงมืออะไรวะ พูดไปเรื่อย เพื่อเอามาทำเป็นเอ้าขาดตังทำไมขาดตังตลอดเลยครับเมื่อไหร่จะได้เนี่ย ไม่เป็นไรครับ น่าจะชนะได้อยู่นะ อาวุธเขา damage ไม่ค่อยขึ้นเว้ย เรายังมีเกาะอยู่นะโอเคเฮ้ยแต่ก็อาจจะแพ้ได้นะเดี๋ยวดูก่อน อาวุธเขาไม่ธรรมดาเลยเนี่ย แต่เราตีแรงกว่าเห็นป่ะเรากลายเป็น 17-20 ละ โอ้แรงกว่านิดเดียวเอง <laughs> เกือบไปแล้ว หัวใจเพิ่มได้โอเคเราต้องมาตัดสินใจแล้วว่าเราจะเล่นสายไหนนะครับ สายนี้สายเรียกน้องหมาสายนี้สาย buff สายนี้สายเรียกไฟนะครับ แล้วก็บวก damage เลส stamina ด้วย ส่วนอันนี้จะได้เป็นน้ำแล้วก็ heal ส่วนอันนี้จะได้เป็นหมัดมาเพิ่ม ซึ่งผมชอบเล่นสายหมัดว่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันได้อาวุธเพิ่มไง มันจะได้ knuckle เพิ่มมา เราสามารถเล่นอย่างนี้ได้ ฮะ ก็ต้องทำนะครับแบบนั้น เล่นไปเลยครับ เดี๋ยวผมอ้างความสามารถให้ฟังนะครับ เอ้ยเอาเป็นมีดโจมตีดิเอ้ยเป็นมีดเลือดดีกว่าว่ะมีดพิษไม่เอาละพอดีว่าได้พอดีแล้วก็รองเท้าตีบวกได้ใช่ไหมแจ่ม ผมว่าอ่านสักข้อตัวนี้นะครับ จม Base Knuckle นะ เรากลายเป็น class fighter ไปแล้ว damage 3ถึง5 stamina 0เลยนะ ชอบตรงเนี้ย Accessory 90 cooldown 1.6 ทุกครั้งที่ตีนะครับ โอกาส 30%ที่เราจะได้ stun ดีมาก แล้วก็ item ที่ติดดาวข้างๆเนี้ยจะต้องเป็นโจมตีนะ จะเพิ่ม 5 ความแม่น แล้วก็เพิ่มโอกาส cri 5 ระหว่างที่เข้าสู่ Battle Rage จะทำให้ความเร็วเพิ่มอีก 50% ความเร็วมันก็จะเพิ่มอีก 50%ความเร็วดาวตัวเนี้ย ก็ถือว่าโหดมากเลยนะ พอดีว่าเดี๋ยวผมรวมมีดก่อนแล้วก็ตีดาบตัวนี้ก่อนแล้วค่อยเปลี่ยน ตัวเนี้ยจะเพิ่ม 20%ที่จริงเราต้องจัดกระเป๋าใหม่แล้วเว้ย เราต้องจัดกระเป๋าใหม่ละ ไม่งั้นเราอยากได้ช่องนี้มาจากกระเป๋าเอาสิ ขายตัวนี้ไปเลยแล้วกัน ผมอยากได้ช่องมาจากเอาขาดหนึ่ง ไม่มีแล้วว่ะโอ้ยเสียตังค์ฟรี เดี๋ยวผมจัดให้ของมาอยู่ใน Battle Rage เยอะๆก่อน ตอนนี้ของเราไม่ค่อยอยู่ใน Battle Rage เว้ยตัวนี้ได้ใช้ประโยชน์อยู่ แล้วก็อย่างนี้แล้วกัน กล้วยไม่เอาละ กล้วยไม่ต้อง โอเค แค่นี้ก็ยังดีครับ แค่นี้ก็ยังดี ตัวนี้ไม่ต้องก็ได้นะ โอเค ลุยครับ ตัว Glove of Power ตัว Glove หินมันจะเพิ่ม damage 20 นะ แต่ว่า slow แล้วก็ถ้าเกิดได้ weapon อันนึงจะบวก 2 ไอเกราะเฮ้ยเขามีไอ phoenix นี่มันจะสามารถชุบชีวิตตัวเองได้นะครับ แล้วก็ heal แต่เขาใช้ไปแล้วไง แล้วก็ตายรอบ2แล้ว เราเก่งกว่า แต่จริงๆ ขวานมันอัปเกรดเป็นซุปเปอร์ขวานได้นะแม่งไม่ขึ้นขวานอีกอันนึงไม่ขึ้นเลยอ่ะ ง่อยมาก แต่ถ้าเกิดเราเล่นแบบนี้อ่ะ จะดีเหรอวะ เราควรจะเล่นแบบนี้มากกว่าโอ้แต่มันจะไม่ได้เพิ่มโจมตีเอาอย่างนี้ดีกว่า ดาบหินไม่เอาแล้ว ตอนนี้ใช้ 0.9 หมวกยังไม่มีเลย เอาหมวกมาก่อน อาจจะช่วยอะไรได้ จริงๆผมสามารถเปลี่ยนเป็นโล่ใหญ่ได้แล้วนี่หว่า เปลี่ยนเป็นโล่ใหญ่ก่อนดีกว่าวะเพราะมันบวกมาตั้ง 30% นะไอตัวเกาะเพราะตัวนี้เดี๋ยวจะบวกให้เรา 40 แล้วบวกอีก 30 บวกอีก 12 ขึ้นมาฟรีๆ แล้วแถมบล็อกอีก 12 damage ดีกว่าเยอะ ไอ้เจ้านี้ไม่เอาละ หมวกเอาไว้แล้วกันเดี๋ยวเผื่อซื้อ เอาแบบนี้นะครับ แล้วนี่เดี๋ยวไปแปลงร่างได้อีกทีหนึ่ง ไอ้ตัวนี้คือสายมังกรนะ มาดูกันว่าใครจะชนะ เราจะมีเลือดครึ่งหนึ่งเราจะเข้าสู่สนาม Battle Rage แล้วก็มีเกาะขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ขวานเราแม่งง่อยอยู่อะ ช้าด้วยแอบช้าด้วยตอนนี้ เราต้องหาถุงมือมาเร่งขวานนี่หว่า เกาะผมยังขึ้นเรื่อยๆอยู่เลยอะ ขึ้นมาอีก48ได้ความสามารถจากเกาะตัวนี้นะครับ ตอนนี้เรื่องป้องกันผมแจ่มมากเลยอะ แต่เรื่องโจมตีแม่งไม่ได้เรื่องเลยอะจริงๆตอนนี้ เจ้านี่เพิ่มสถานะ Battle Rage อีก2วิเลยนะครับ หมวกมันจะ prevent damage 3วิ 25% จริงๆเราไม่ค่อยดีแต่ว่าเราสามารถเดี๋ยวเราเปลี่ยนหมวกได้ เอามาก่อน แล้วก็เจ้านี่นะ เฮ้ยเจ้านี่รวมกับเจ้านี่ได้นี่หว่า มาไว้ก่อนแล้วกัน เลือดไม่เอ้ยจริงๆเลือด mark ไว้ดีกว่าเพราะมันลดราคาเราเอาไป ผสมกับถุงมือได้นี่หว่ากลายเป็นถุงมือแวมไพร์เร่งความเร็ว แต่ขวานผมเสียดายที่มันไม่มีขวานออกมาอีกอันวะแปลกว่ะนี่ผมเล่นมา10กว่าตายังไม่มีขวานอีกอันเลยเหรอมันเป็นไปได้เหรอวะ อุ้ย การที่เขาเพิ่มสถานะตรงนี้ผมจะแย่ โอ้โหเขาเพิ่มเยอะมากถ้าเกิดเขาถึง80เมื่อไหร่เขาจะทำ100 damage เลยนะครับแต่เขาคงไม่ถึงหรอกตายก่อน ได้36 36ได้อะไร20ได้อ๋อถ้าเกิด40จะได้ regen 15เลยนะ โหดอยู่ ถ้าเกิด80จะตี101โคตรโหดอ่ะ ผมว่าเก็บไว้ก่อนดีกว่ามันลดราคาเนาะ ส่วนเจ้านี่ก็เอามารวมกันตรงนี้ เราก็จะเหลือแค่5 บาท เราไม่ได้เล่นสายน้ำนะสิ นี่ไงขวานอีกอันมาแล้วแต่ผมจะเล่นยังไงวะเนี่ยเอานี่ไงพอดีเลยพอดีปะวะไม่พอดีวะ โอ้ขวานพลิกมาอีกฝั่งได้ปะเนี่ย โอ้โห ถ้าผมวางอย่างเงี้ย จริงๆเราก็คงมีวิธีวางอยู่หรอกนะเอาเถอะเราต้องทำขวานใหญ่ให้ได้อะ ไม่งั้นเราเสียชีวิตแน่ เราวางขวานตรงนี้ได้นี่หว่า เราวางขวานตรงนี้ได้ แล้วเราตรงนี้เอ้าเราขาดหนึ่งช่องเพื่อวางเกราะ ไม่ได้ต้องมีเกราะไม่งั้นแพ้แน่อ๋อเราต้องวางติดกันอันนี้ด้วยนี่หว่า เอาไงดีวะ อย่างเงี้ยได้แต่มันจะ อ่ะเอาไปเถอะ เราจะต้องมาใส่ฝั่งนี้แทน โอ้โห วางยากเลยวางเงี้ย อันนี้ใส่ตรงนี้ได้ แต่เจ้านี่จะวางยังไงวะ มีวิธีเดียวก็คือต้องเอานี้ให้ได้ ต้องขายบัตรไปก่อนเหรอ ขายบัตรได้2 บาทเอง เราต้องขายหมวกเลยว่ะ โอ้โห อ๋อนี่ไงวางแทนกล้วยได้ เออ วางแทนกล้วยไปนะครับ เจ้านี่วางอย่างนี้ก่อน แบบนี้ได้ เอ้ย แบบนี้แหละ คนฉลาดเขาเล่นกัน ลุย เราจะรวมขวานแล้วนะครับ จะกลายเป็นขวานใหญ่ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูขวานใหญ่นะครับว่า มันเก่งขึ้นยังไง ตอนนี้ความสามารถตัวนี้มีแค่ว่าตีทีทุกครั้งที่ตีเนี่ยจะเพิ่ม1 damage แต่ตอนนี้เราจะเอา off stamina นะครับ เพราะว่าเรามีขวาน2อันเนี่ย มีสิทธิ์แพ้ได้นะ แต่ก็ยังไม่แพ้ แต่เราติดหนักมากเลยอะพิษอะ ใครตายก่อน เขาตายก่อน โอ้โห โชคดีมากเลยอะ เสียว กลายเป็นขวานใหญ่ มาดูความสามารถขวานใหญ่กันครับ damage เพิ่มขึ้นแน่นอนครับ กลายเป็น6ถึง12 stamina 2ตะกี้ขวานเล็ก stamina เท่าไหร่วะ ขวานเล็กอยู่ไหนอะ ผมหาขวานเล็กก่อน Berserker ขวานเล็ก stamina 1.4 ความแม่น 85 ตัวนี้ความแม่นเท่าไหร่ กลายเท่าเดิม cooldown 1.5 เดี๋ยวดูขวานเล็กเนี่ย เท่ากันเลย แต่ความสามารถที่เพิ่มขึ้นมาคือ ตอนนี้ทุกครั้งที่ตีจะเพิ่ม damage 2แล้วนะครับ เข้าสู่ Battle Rage เมื่อไหร่ มันจะตี Extra Attack ขึ้นมา damage จะ gain increase ถึง 3 คือมันจะตีเพิ่มขึ้นมาอีก 3 อ่ะ พูดง่ายๆ ดีไหมล่ะ เฮ้ยทำไมผมไม่ได้กระเป๋าเร็วเลยวะ เฮ้ยตานี้ผมไม่ได้กระเป๋าเร็วเลยแม้แต่ครั้งเดียวอะ เราจะต้องเป็นแบบนี้แทน เอามีดไปวางข้างใน แบบนี้นะครับ เฮ้ย knuckle นี้ต้องมีนะ จะวางไว้ไหนวะเนี่ย ยังไงเราต้องวางไว้ให้ขวานก่อนไว้ ถ้าเกิดผมเล่นเจ้านี่ด้วย stamina แม่งไม่พอสุดๆเลยไม่ได้วะ เจ้านี่เหลือลดเหลือ6 บาทเอง เล่นแล้วกัน เอาค้อนมาวางไว้ตรงนี้เพราะมันได้ status จากตรงนี้นะครับ เดี๋ยว ดาบเหรอ ผมว่าเอาความแรงดีกว่า ตัวนี้เดี๋ยวค่อย ได้ประมาณนี้แหละ เราต้องเน้นไปที่ขวานก่อน หมวกนี่เมื่อไหร่จะได้อะไรดีๆสักทีนะ ยังไม่มีกระเป๋าเร็วมาแล้วครับ โอ้โหบ่นปุ๊บมาปั๊บ ค่อยๆจัดใหม่นะครับ ขวานเราจะมีความเร็วแล้วตรงนี้ เจ้านี่เหรอ ค้อน เธอไปอีกนิดได้ไหมวะเพื่อน โอ้ถ้าเกิดเธอไปมันก็จะกินฝั่งโน้น เราจะวางไอ้เจ้านั้นไม่ได้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราวางตรงนี้ก็ได้เว้ย ค่อยๆค่อยๆเล่นนะครับตรงนี้ วางอย่างนี้ได้ปะโอ้มันจะไม่ได้เด้ เฮ้ยเริ่มไม่ได้แล้ววะอ๋อหันขึ้นมาได้อยู่ โอ้ ไงวะหรือกลับไปจัดแบบเดิมดีวะผมรู้สึกว่าเริ่มไม่ work แล้วนะ ไอ้นี่ไปอยู่ข้างบนเหมือนเดิมเนาะ เกะกะเอ้ยไม่ได้วะนี่อย่างนี้ได้ แต่ตัวนี้เพิ่มโจมตีให้2ตัวถูกแล้ว เจ้านี่ก็ต้องเล่นอย่างนี้หรอ มันจะแปลกๆนะ โอเคอย่างนี้ อันนี้ไงเจ้านี่วางได้ละ โอเคนะถ้าเจ้านี่วางได้ พอเจ้านี่วางได้ปุ๊บ เดี๋ยวแล้วหมัดผมไปไหนอะ เอาหมัดอยู่นี่ โอ้ไม่ดีว่ะต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ แบบนี้ โอเคแบบนี้ได้แล้วมันจะเพิ่มความเร็วไว้เจ้านี่ด้วย ลุยครับ เยี่ยมา สู้กับ mage ไฟอีกแล้ว mage ไฟเขาเล่นเป็นสายอะไรวะเนี่ยสายกิลเบิร์กเหรอ จะได้ heal 10แล้วก็เพิ่มเจ้านี่นะครับ มาดูว่าจะชนะ เขาเพิ่งเล่นเขาเล่น Frozen Flame แต่เขาไม่มีตัวที่เป็นคาถาน้ำเลยอะ สายนี้เก่งนะมันจะเป็นสายแบบว่าทำให้ฝั่งตรงข้าม slow สุดๆไปเลยครับ เราไม่มีน้ำเล่น เรามีชีตทำอะไรได้ชีตมันจะเป็นของ Berserker เท่านั้นนะครับ มันจะ gain 10 maximum health ทุก4วิแล้วก็ random buff ให้ด้วย งั้นเราก็มาเล่นตรงนี้ก็ได้นะนี่ มันจะได้เร็วไง จริงๆเล่นน้ำยาก็ได้นะ แต่อย่าเพิ่งใจเย็นนะครับ โอเคปะสู้ต่อ น้ำยาฮิลเราไม่เอาแล้ว เราอยากได้น้ำยาเดคูล่า น้ำยาลบ buff อะไรแบบนั้นน้ำยาเพิ่มเกราะ Berserker ชน Berserker ครับอันนี้เราเล่นสายเกราะเดี๋ยวเขาลดลงไปครึ่งนึงเขาเกราะเขาจะ80ป่ะ89ส่วนเรา47จริงๆเราพอสู้ได้อยู่เพราะว่า เขาเป็นสายลบ buff อะเราไม่มี buff อะไรให้ลบอะก็มีนี่หว่าแต่น้อย อ่านมาดูกันก่อนนะครับ damage เขา18 23แต่ผมไป38 46อะนะ cooldown ผม 1.56 วิของเขา2เรา cooldown น้อยกว่า cri เขาออก85เราออก70โว้ยก็โหดอยู่นะ ไหนขอดูตรง damage นิดนึง damage ผมไป205แล้วเขาไป110เขาไป70แต่เขาเล่นสายสะท้อนว่ะ โอ้โหสายสะท้อนก็ไม่ธรรมดาเนี่ย สายสะท้อนเข้าไป116อ่ะแล้วก็มีพวก Blade Knuckle พวกนี้ผมเพิ่มขึ้นมา เราจะอะไรนะเราดูอย่างอื่นนิดนึงนะครับเช่น แป๊บนึงนะ ไหนขอดูฮิวหน่อยใครเยอะกว่ากัน เขาแวมไพร์11ผมได้แวมไพร์19แล้วก็ regen 16ได้ regen จากไอตัวหัวใจอ่ะจำได้ใช่ไหม ดูบล็อกนิดนึง บล็อกเรา40 38บล็อกเขาเยอะกว่านะครับ อ่ะต่อ แพ้เลย โอ้โห ดูปุ๊บแพ้ปั๊บ จริงๆเจ้านี่มันขึ้นมาผมก็อยากเล่นนะแถมได้40 maximum HP ยังไงก็ต้องเล่น ทุกๆ3วิอ่ะ มันจะเพิ่มของมาให้ โอ้ ทุกๆ3วินี่เราจะได้เป็น empower มาด้วยเหรอ gain and health ทุกๆ3วิ use อ๋อมัน use ว่ะ เนี่ยเราต้องเล่นชีทเยอะๆแล้วงั้นอ่ะ งั้น เราควรจะเล่นแบบนี้ มากกว่าเราควรจะเร่งตัวนี้มากกว่าชีทอย่าเพิ่งใจเย็น แล้วก็เข้าสู่สนาม Battle Rage หยิบมาเลยครับ มันจำเป็นต่ออาชีพนี้อยู่แล้ว แถมมีเรื่องสะท้อนด้วยสะท้อนก็ช่วยได้นิดๆหน่อยๆนะ อุ้ยสายเลี้ยงมังกรมาแล้วครับน่ารักมากผมก็ชอบเล่น โอ้โหมาถึงเขาบวก heat ไปไกลมาก เรายังพอได้อยู่นะเรายังมีเกาะเขา Battle Rage ด้วย แต่เราติดพิษหนักมาก อย่าบอกนะว่าไม่ไหวอ่ะเพื่อน เราจะไม่ไหวแล้วเพื่อนไม่ไหวว่ะ เขาโหดกว่า เอากระต่ายก็ได้นะได้ buff mark กระต่ายไว้ก่อนน่าเล่นอยู่ เราจะตีรองเท้าเพิ่มไหมอ่ะ clean random ได้เกณฑ์ด้วยที่จริงก็น่าจะตีเพิ่ม อย่าเพิ่งเราอยากได้กระต่ายเพิ่มนะครับ เพราะมันเก่งเหรอเปล่าเพราะมันน่ารักแค่นั้นแหละ เราจะแพ้เพราะอย่างเงี้ยแหละ เราเปลี่ยนที่ดีกว่า เอารองเท้าเพิ่มอีกอันแล้วกัน นี้ไม่รู้เล่นอะไรจริงๆว่ะคิดไม่ออก น้ำเหรอน้ำไปใส่ตัวนู้นได้ตัวนู้น6เลยเหรองั้นเดี๋ยวมาร์กกระต่ายกับตัวนี้ไว้มาลองสู้กันดูครับ ว่าเราจะไหวไหม เขาจะเป็นสายเกิดใหม่นะครับเขาจะได้เกิดใหม่ทีนึงแล้วก็จะได้โจมตีเราตอนตายอีกทีนึงซึ่งฮีทเขาไปไกลแล้ว จริงๆถ้าเกิดอยากชนะไอตัวเมดไฟเราต้องเล่นสายโซ่เว้ยถึงจะดีไม่งั้นเราแพ้ เล่นสายขวานสู้ไม่ได้ต้องเล่นสายโซ่โซ่มันจะลบ buff เว้ยเขาจะไม่ได้เล่น heat เลย แต่เรายังไม่ยอมแพ้นะผมคิดว่าเราก็ยังไม่ได้แพ้อะไร เหลืออีก2ชีวิตสู้ได้อยู่ โอเคไป กระต่ายเนี่ยอันนี้ลบ buff นะครับ เราอยากลบ buff เขามากกว่า ส่วนมากจะเล่นเป็น mage มาโอเคได้ความเร็วมาอีกหนึ่ง เขาเล่นมาอีกหนึ่งก็ดีเลย เราต้องการความเร็ว แต่กระต่ายจะไม่ได้เล่นทีเนี่ย อ่ะเพิ่มเมทัลเลอีกทีหนึ่งไหมล่ะไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วอ่ะ ลุยก่อน เจอ Ranger สายเพิ่มน้ำ สายน้ำโอ้โหสาย Magic Torch แล้วเขา buff บานเลยครับเราต้องเล่นโซ่นะถึงจะเอาเขาอยู่อ่ะ โอ้โหไม่ไหวแน่เลยว่ะ เราไม่มีฮิวด้วยอ่ะ หรือเราจะต้องเล่นเจ้านี่วะ เอาไหม เล่นเจ้านี่ไม่ทันละเล่นเจ้านี่ไม่ทันละช้าไป กระต่าย รีเจนเพิ่มเอาแล้วกัน เจ้านี่เพิ่มใส่หมวกได้ อันนี้ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่แล้ว ไม่ใส่หมวกหรือใส่หัวใจดีกว่ามั้ง พิษเหรอ เจ้านี่เพิ่มน้ำเหรอ คือผมไม่รู้จะเล่นอะไรเราใส่ไปก่อนแล้ว เราต้องรอดให้ได้คือจริงๆคุกกี้ไม่เข้าเลยว่ะ คุกกี้มันไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ว่ะ เนี่ยคุกกี้มันบวกอะไรช้ามากเลยอ่ะ มันจะเร่งสู้ฝั่งตรงข้ามไม่ได้มันเราต้องเล่นโซ่เว้ย เราถึงจะสู้ได้ เฮ้ยแต่เราบวกเกาะมาเรื่อยๆอยู่นะ เขาไม่มีชุบใช่ไหมโอเคเขาไม่มีชุบเขาคี เรา off stamina ว่ะทุกคน สวยละเฮ้ยเรายังชนะอยู่ โอเคเราชนะได้ครับโอ้โหตอนนี้ปัญหาเราคือเอา off stamina ว่ะตะกี้เห็นปัญหาละ มันกิน2เฮ้ยแต่เราได้เจ้านี่มาเป็น unique นะครับ ก็ ขว้างได้ครั้งเดียวนะครับ แต่จะทำให้ศัตรูติด slow เอามาก็พอดีเราต้องมีถุงหินนะเดเราถึงจะเล่นได้ Weapon Inflict อ่ะ หยิบมาไม่มีประโยชน์ตอนนี้เท่าไหร่อ่ะ มันเล่นไม่ทันนะเดเราต้องหาอะไรที่แบบเล่นทันกว่านี้เฮ้ยเจ้านี่เหรอ เจ้านี่ก็โอเคนะเฮ้ย เจ้านี่โอเคนะครับ โอเคเรามาดูว่าเราจะชนะไหม เราพยายามจะเล่นสาย buff อ่ะ สายมังกรสุดน่ารักมาเต็มไปหมดเลย โอ้โหเราตีไม่ค่อยเข้าเขาเท่าไหร่อ่ะ แต่เรามีเพิ่มเกาะขึ้นมาแบบดิ้นเรายังดิ้นอยู่ครับ ดิ้นไปเพื่อนดิ้นดิ้นเข้าไปเรามีเพิ่ม empower ด้วยนะเฮ้ยชนะว่ะเฮ้ยมาว่ะ พอเราเพิ่ม empower แล้วปุ๊บอาวุธทุกอย่างเราจะบวก ตอนนี้เรามีอาวุธแค่ 3 อย่าง แต่ก็ถือว่า ผมถือว่ายังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อยากมีอีกชิ้นหนึ่งเอาจบเลยเหรอ โอเคก็ถือว่าเป็นสายขวานขวานใหญ่นะครับ เอาจริงๆอะ build เนี้ยมันยังไม่ดีพอเว้ยแต่มันเป็น build แปลกๆ คือเป็น build ขวานใหญ่ที่เราอาศัย buff จากไอ้คุกกี้เนี้ย เพื่อมาเพิ่ม empower เพิ่ม maximum health เพิ่ม regenerate อีกทีนึง แล้วผมก็เลยการที่ไอ้คุกกี้เนี้ยมันจะใช้ความสามารถมันได้ทุก 2.3 วิเห็นปะ ที่มันจะเพิ่มอะไรวะ เพิ่ม empower เพิ่ม regenerate แล้วก็เพิ่ม 20 health ได้ ต่อเมื่อมันมี buff เยอะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเอากระต่ายเข้ามาช่วยในการเร่ง buff ให้เรา แล้วก็เอาชีสเข้ามาเพิ่ม buff ให้เรา อันนี้คือ combo เร่ง buff นะครับ แล้วก็ตัวเกาะนี่มันประจำ Berserker อยู่แล้วยังไงเราก็ต้องเล่น แล้วก็หัวใจนี่ก็เพิ่ม maximum health ให้เราได้ จริง ๆ แล้ว เราถ้าเกิดอยากให้เก่งกว่านี้นะ เราจะทำยังไงก็ได้เว้ยให้ขวานเรา damage หนักกว่านี้ 56ถึง64 ยังไม่หนักพอนะครับ มันขึ้นไปถึงได้ 70 80 90 เลยนะ เราอาจจะต้องไปเล่นสาย Empower เล่นสาย ถุงมือแวมไพร์สัก 2 ชิ้น มันจะได้เร็วกว่านี้ เพราะว่าเจ้าเนี่ยมันดึงมันเร็วก็จริงแต่มันจะดึงให้ช้าเว้ยเห็นปะ10%ถ้าเราเอาถุงมือแวมไพร์มาใส่แถวๆนี้ได้ข้างบนได้ข้างๆได้สัก 2 ชิ้นนะ มันก็จะเก่งกว่านี้เว้ย ขวานมันจะเล่นกับถุงมือแวมไพร์อยู่แล้วแหละ โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาเจอกัน EP หน้านะครับ ก็ มีอีก ยาวๆอีกแบบมีให้เล่นอีกละแบบเยอะมาก แล้วก็ยังไม่ได้เล่นเจ้านี้ให้ดูเลย แล้วเดี๋ยววันไหน อยากไลฟ์จะมาไลฟ์ให้ดูอีกทีนะครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ เจอกันครับ